สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Motor Channel นะครับ รายการที่คนรักรถทุกคนต้องชมนะครับ กับเวลาดีๆห้าทุ่มสิบห้า ทุกวันพุธช่อง เจ็ด HD ของเรานี่เองครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่พิเศษอีกวันหนึ่ง เพราะว่าผมกำลังอยู่ที่งานใหญ่งานหนึ่งเรียกว่าเป็นงานวันชาติของคนที่รักรถงานหนึ่งเลยก็ได้นะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่ที่มหกรรมยานยนต์นะครับ Motor Expo ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับ แต่วันนี้นะครับไม่ได้มาคนเดียวครับ เพราะว่างานใหญ่มากๆเลย ผมเลยต้องมีน้องมาช่วยอีกคนหนึ่งวันนี้ขออนุญาตพาน้องใหญ่มาเป็นเพื่อนร่วมรายการ แล้วก็พาทุกท่านเข้าไปชมรายการกันครับ ขอเชิญครับ
สวัสดีครับพี่พีครับผมมาผมใหญ่ศิระนะครับผมต้องบอกว่าวันนี้ต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลยใช่ไหมครับพี่พีถึงให้ผมนะครับมาช่วยงานในวันนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ คืองานนี้วันนี้เนี่ยคอนเซปต์ของงานมันมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างครับ
คอนเซ็ปต์ของเขานะครับนั่นก็คือได้เวลาสัมผัสอนาคตครับหรือว่า It's time come touch the future นั่นเองครับผมต้องบอกว่าตอนนี้นะครับทางภาครัฐนะครับเขาก็มีเรื่องของการสนับสนุนนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับตอนนี้นะครับผมนักท่องเที่ยวก็เข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เรื่องของรถยนต์ในวันนี้เราได้เจอแน่นอนนะครับทั้งรถยนต์ยานยนต์ปกติ
อืม
และก็ยานยนต์ไฟฟ้าที่ตอนนี้ออกมาใหม่เยอะเลยทีเดียวครับ
โอ้ยตอนนี้ณปีเนี้ยเอาง่ายๆเลยนะใหญ่
ครับ
ผมพี่ว่านะมันน่าจะเป็นเรื่องราวของนวัตกรรม
อา
ปีนี้คือ Motor Expo เนี่ยเป็นเรื่องของนวัตกรรมล้วนๆรถทุกยี่ห้อเนี่ยต้องงัดเลยครับต้องใช้คำว่าต้องงัดนวัตกรรมที่ตัวเองมีขึ้นมา
ครับ อืม
คือชั่วโมงนี้ไม่มีใครสามารถเสียเวลาอะไรได้แล้ว
ครับ อืม
ทุกคนมีนวัตกรรมอะไรห้ามอุบ ต้องงัดขึ้นมาเลยเพราะตลาดการแข่งขันสูงมาก
อา ถูกต้องครับ
นะครับ ผู้ซื้อก็ตัดสินใจเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทรถยนต์เจ้าของ
อืม
Product ต่างๆเนี่ยมีเทคโนโลยีอะไรเนี่ยต้องรีบเอาออกมาให้ทุกคนได้เห็น
อืม
สิทธิประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยจะตกกลับมาหาพวกเรา
ครับ
เพราะเราเป็นผู้ชมผู้ซื้อผู้ตัดสินใจ
อา ครับ
มันจะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องสนุกแน่นอน
ถูกต้อง โอ้แน่นอนครับอย่างงี้คุณผู้ชมนะครับพลาดไม่ได้นะว่าเราจะมีรถยนต์รุ่นใหม่ๆอะไรนะครับที่ทางเขาเรียกว่าค่ายต่างๆเนี่ยเขางัดออกมาโชว์ให้พวกเราได้ดูอา
โอ้โห รอชมเลยครับ จริงๆแล้ววันนี้ตั้งใจมาดูรถหลายๆคันเลยเนาะ
ครับ ถูกต้องครับผม
อยากเห็นมากๆเลยก็
โอ้โฮอยากเห็นมากๆเหมือนกันครับ
ใช่ไม่อย่าเสียเวลาเลยไปกันเลยดีกว่าไป
ไปกันเลยครับผม
และวันนี้นะครับพิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับแฟนๆ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับตอนนี้ผมอยู่กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Thailand นะครับข้างๆผมนี่เป็นผู้บริหารระดับสูงของ บี เอ็ม ดับเบิลยู พี่จอนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพีท
เอาง่ายๆเข้าเป้าเลยครับวันนี้สำหรับผมความรู้สึกก่อนนะครับ
ครับ
วันนี้ดีใจมากๆเลยที่เห็นรถหลายๆรุ่นที่เป็นรุ่นพิเศษจอดอยู่ในบูธยังไม่ต้องอะไรขอเชิญชวนเลยนะครับแฟนๆ
ครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับแล้วก็ อาจจะไม่ใช่แฟน บี เอ็ม แต่ต้องการหารถที่ขับสนุก ขับสบาย แล้วก็มีสมรรถนะที่ดีสำหรับผมอะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ใช่เลย
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ <laughs> อันนี้แฟนพันธุ์แท้ตัวจริง
<laughs> ใช่ครับ เรามีนวัตกรรมพิเศษอะไรสำหรับท่านผู้ชมปีนี้บ้าง
ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยก็มาพร้อมกับคอนเซปต์ที่เราเรียกว่า the power of choice ก็คือลูกค้าเนี่ยเลือกได้ว่าต้องการที่จะเป็นเทคโนโลยีแบบไหน ระบบสันดาปภายใน plug-in hybrid หรือว่าเป็น บี อี วี นะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยต้องบอกตรงว่า
อืม
บี อี วี หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมาแรงมาก
ฮะ
นะครับอย่างข้างหลังเราเนี่ยก็เป็นรุ่นที่เป็นไฮไลท์ของเรานะครับในงานนี้ก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เจ็ด รุ่นใหม่
ไอ เซเว่น
อ่าใช่
อู
ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเราก็ใช้รับรองผู้นำในงาน
้
เอ เอ พี อี ซี Leaders Meeting มาเรียบร้อยแล้ว
ฮะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านอาจจะได้เห็นรีวิวมาบ้างนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยไฟหน้าก็เป็น Crystal Swarovski ยี่สิบสอง ดวง
ก็จริงๆแล้วด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่พวกเราทุกคนโดยเฉพาะเอ่อผู้ซื้อเนี่ยต้องตามไม่ทันคือเทคโนโลยีที่บริษัทรถยนต์ต่างพัฒนากันไปข้างหน้าให้เร็วที่สุด
ครับ ครับ
นะตอนนี้ก็ภาคอย่างที่พี่จอนบอกว่า อี วี มีบทบาทสำคัญในตลาดของรถของวงการรถยนต์ในเมืองไทยตอนนี้
ครับ ครับผมใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็มีอีกหลากหลายรุ่นนะครับที่เป็น บี อี วี เนี่ยนะฮะนอกเหนือจาก ไอ เซเว่น แล้วเนี่ยเราก็มีเป็น ไอ เอ็กซ์ นะครับ X-Drive สี่สิบ นะเพิ่งซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมาเปิดตัวเป็นครั้งแรกเลย
อืม
นะครับในเวอร์ชันที่ย่อมลงมากว่า ไอ เอ็กซ์ X-Drive ห้าสิบ
อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่แพ็กเกจตัวนี้อาจจะย่อมลงมาหน่อยนะฮะแต่ว่าชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยก็วิ่งได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร
อ๋อ
เรียกได้ว่าเหลือเฟือจริงๆกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน
แล้ววันนี้ครับพี่จอนมีอะไรพิเศษสำหรับท่านผู้ชมที่นี่บ้างครับ
ก็แน่นอนครับมาที่งาน Motor Expo ทั้งทีนะเราก็ต้องเตรียม offer ที่เรียกว่าดีที่สุดนะครับให้กับลูกค้าของเรา
ขออนุญาตให้พี่จอนเชิญชวนท่านผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ประเทศไทยในปีนี้นะครับเรามาพร้อมกับไฮไลท์ที่มากมายจริงๆนะครับ Power of Choice มีทุก Drive Train มีทุกไฮไลท์ที่เหมาะกับความต้องการของทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ในกลุ่มของไฟฟ้า Plug-in Hybrid หรือว่าระบบสันดาปภายในนะครับเรามีทุกรุ่นอยู่ที่บูธของเราเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่บูธของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ประเทศไทยครับผม
และในปีนี้นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม นะครับครบรอบ ห้าสิบ ปี
ใช่ครับ
ซึ่งเราจะสังเกตได้ตามรถเกือบทุกคันเลย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะครับ
นะ
ซื้อรถปีนี้หรือว่าซื้อรถในงานนี้หรือภายในปีนี้คุณจะได้เป็นเจ้าของรถที่เป็น iconic ของความเป็นเรโทรแล้วครบรอบ ห้าสิบ ปี บี เอ็ม ด้วยอันนี้ผมคิดว่า
ครับ
special มากๆ วันนี้ยังไม่มีค่าครับ
อืม
แต่ถ้าเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยรถที่เป็น symbolic ของความเป็นเรโทร บี เอ็ม เนี่ยมันมันจะมีค่าขึ้น
ถูกต้อง
เชียร์สุดใจครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับคุณพีทครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ my god นวัตกรรมต่างๆ มากมายจริงๆ
ถูกต้องครับผม
วันนี้แบบว่าจุใจสุดๆเลยนะครับแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่เอ่อใช้คำว่าบริษัทรถยนต์และ
ครับผม
Product ต่างๆ ที่เกี่ยวกับรถยนต์เนี่ย
ครับ
มารวมตัวกันแล้วอันนี้ถือว่ามันเป็น ใช้คำว่าเป็นมิติใหม่เพราะว่าเหตุการณ์ทุกๆอย่างในเรื่องเศรษฐกิจมันกำลังกลับมาเข้าที่
อืม ครับ
แล้วกลับไปใกล้เคียงสภาวะเดิมค่อนข้างใกล้เคียงและอยากให้มันเกิดขึ้นเร็วที่สุด
อืม ครับผม
วันนี้นะครับทุกทุกคนทำนำเทคโนโลยีต่างๆเอ่อแคมเปญดีๆ
ครับ
แล้วก็รถรุ่นใหม่ๆและสิ่งต่างๆเนี่ยอยากบอกเลยว่าวันงานวันนี้จุใจมากๆแต่เสียดายมากๆเวลามันหมดลงแล้วครับ
อืม อืม ครับผม
ก็เอ่อถ้าชอบแล้วก็สนใจเหมือนเดิมนะครับ ติดตามย้อนหลังในรายการเราได้ในช่องช่องทางโซเชียลทุกอันไม่ว่าจะเป็น
อืม
Facebook YouTube นะครับ ไอ จี หรือว่า TikTok ได้หมดเลยแต่ว่างานยังไม่หมดนี่
ครับ แต่ว่างานนี้ยังไม่หมดครับผมงาน
ใช่ยังไง
Motor Expo นะครับ ครั้งที่ สามสิบเก้า นะครับ ยังไม่จบแค่นี้ครับ ยังมีไปถึงนะครับวันที่ สิบสอง ธันวาคมครับพี่พีท
เออ
นะแล้วต้องบอกว่าอยากจะให้มากันนะครับ เพราะว่างานนี้มันครึกครื้นเลยทีเดียวนะครับ ดูเขาเรียกว่ามีชีวิตชีวามากเลยทีเดียวนะครับ
โอ้ย
จากคนนะครับที่เขาเรียกว่าเข้ามาในงานในครั้งนี้นะ แล้วก็เรื่องของรถยนต์นวัตกรรมที่เขาเอามาโชว์นี่ถือว่าแหม่เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียวครับ
ใช่จริงๆ รถแฟนๆ รถทุกสไตล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถหรู
ครับ
วี ไอ พีซุปเปอร์คาร์หรือสายออฟโรดนะครับสายแคมปิ้ง
อืม อืม อา
สายอีโคคาร์ก็คือมามาครบมากๆแล้ว
สองล้อก็มีนะครับครบเลยทีเดียว
เอาสองออกครบมากๆเลยก็อยากอย่างที่น้องใหญ่บอกนะครับว่ายังมีถึงวันที่
ครับ
สิบสอง
ครับผม
นะครับเอ่ออยากให้ทุกคนมาดู เพราะว่าถ้าเว้นจากนี้ไปเข้างานมอเตอร์โชว์ก็อีกหลายเดือนนะครับ
อืม
ถ้าถ้ายังไงดูถ้ายังไม่ตัดสินใจอย่างน้อยก็จะได้เริ่มมองเป้าหมายว่า
อา มีการวางแผน
เอออันนี้คือสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็จริง ๆ แล้วอ่ะแคมแคมเปญที่งานมันดีมากๆเนาะอยากจะให้ทุกคนรีบมาดูกันนะครับก็วันนี้ต้องเราสองคนต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็เอ่อดีใจมากๆที่ทุกคนอยู่กับเราถึงตอนนี้นะครับยังไงก็เทปหน้าพบกันอีกครั้งครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ